แห่กันหลานพี่น้องแห่ ต้นกฐินพี่น้องแห่ต้นกฐิน แล้วมาเบิ่งนำกันพี่น้องแห่ต้นกฐินนำกันเด้อพี่น้องมาเอาบุญนำกันเนาะขอขอบคุณหลายๆเนาะที่มาให้กำลังใจป๋าจันเนาะ ช่องป๋าจันพาลุยเด้อพี่น้องเนาะฝากเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง แห่บุญกฐินเนาะพี่น้องแห่บุญกฐิน อันนี้ก็เป็นโรงทานนะพี่น้องโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะพี่น้องก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก็ขอบคุณนะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆนะ นี่เป็นโรงทานพี่น้องโรงทาน
ว่ามื้อนี้เห็นหน้าวะ
นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวโรงทานพี่น้องก๋วยเตี๋ยวโรงทาน
เลี้ยงพี่ เตี๋ยวค่ะเตี๋ยว ขายเตี๋ยวจ้า
ก็ขอบคุณนะพี่น้องขอบคุณเนาะไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณหลายๆก็ มาทำบุญนำกันเนาะพี่น้องมาทำบุญนำกัน แห่ต้นกฐินเนาะ ก็ขอบคุณนะพี่น้องขอขอบคุณเนาะคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ